ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติเชิญพบกับคริสเตียโนโรนัลซู
แขกผู้มีเกียรติ
และสำหรับเขียดท่านใดที่ต้องการจะเติมคูปองก็นี่เลยเพจพ่อมด Clever Pay สะดวกปลอดภัยรวดเร็วเพราะใช้แค่ซู เท่านั้นช่วงนี้มีโปรโมชั่นอยู่จิ้มได้เลยที่สู้ข้างล่าง
สู้ สู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่กูว่าไม่ใช่จังหวะนี้คริสเตียโนโรนัลซูเดินเข้าไปเติมเพื่อนแล้วหาจังหวะยิงเรียบร้อยคริสเตียโนโรนัลซู
สู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนกูเห็นกระสือนะน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเข้าใจผิดได้คำว่ายิงหรือเปล่ายิงแบบนี้แบบมันยิงจริงๆเลยนะเนี่ย
ตอนนี้เพื่อนกำลังเลี้ยงหาช่องอยู่คริสเตียโนโรนัลซูทำการยิงยัดหน้าเข้าไปโอ้โหสู
บักสีค่ะดักบักปู ไป้
จังหวะนี้เกิดการปะทะกันที่เลนล่างจังหวะนี้คริสเตียโนโรนัลซูเจอแวนเฮลซิงซูใส่แวนเฮลซิงโดนสกัดไว้แวนเฮลซิงแข็งตัวแวนเฮลซิงหาจังหวะชิกกระดักชิกกระดุยเดินเข้ามา
ไปไหน ไอ้ มาไอ้ ตัว ไม่ได้ เอ้ย สู้
สู้ ยัดหน้าคริสเตียโนโรนัลซูแตก
ไม่นะ carry กูกากเอ้ย
ยามศึกเรารบยามสงบเราฟาร์ม creep ตอนนี้คริสเตียโนโรนัลซูทำการฟาร์ม creep ไปเรื่อยๆดูซิว่าเขาจะทำอะไรต่อไปในอนาคตอ๋อของมาส่งพุ่มครับผมตอนนี้เปิดดูสกอร์ชิวๆอยู่ใครตายเท่าไหร่เปิดมาเจอล้อเลี้ยวสู
เคลียร์คีปสิคะเคลียร์คีป สู้ สู้
พอได้เลยน่าเกลียดหลังจากได้สกอร์จากลอเลี้ยวไปดูซิว่าเขาจะทำยังไงต่อเขายังฟาร์ม creep อยู่ตอนนี้เขาเริ่มเริ่มตีเกมบุกเริ่มตีเกมบุกเข้าไปในป่าฝ่ายตรงข้ามทำการซุ่มพุ่ม ซุ่มพุ่มฝ่ายตรงข้ามอยู่จะเอาไงต่อวะตอนนี้เขากำลังรอใครสักคนอยู่ซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันเขาจะรอใครเออมึงรอไปคุณผู้ชมก็รอด้วยกันกับผมเนี่ยแหละอะ
ผีปันหน้าเย้ายวนจังเลยอ่ะ หน้าฝ่ามันเกิด
เอามาแล้วคริสเตียโนโรนัลซูอ๋อมาแก้
ผีจ๋า
สู
แค้นแวนเฮลซิงสู้
้ สู้
กราบข้าวครับกราบข้าว
มึงมาไงเนี่ย
จังหวะนี้คริสเตียโนโรนัลซูทำเกมบุกมาที่ป้อมล่างของฝ่ายตรงข้ามดูซิว่าฝ่ายตรงข้ามจะเอาใครมาป้องกันคริสเตียโนโรนัลซูโอ้โหมาแล้วเป็นลีเลียนะโอ้โหแล้วจะจัดตอนนี้คริสเตียโนโรนัลซูฟิกสู
บักบักบู นี่ไงคะ บักบักบู เองดู
โอ้โหผู้ชายคนนี้น่าทึ่งจริงๆเขาไม่ลดเกมบุกลงเลยสักครั้งเขาดักจังหวะนี้ได้สองไปสู้ไปหนึ่งโดนสู้ขึ้นหนึ่งคริสเตียโนโรนัลซูโดนแวนเฮลซิงสู
เล่นอะไรแปลกๆ
สู้้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงข้างหลังนี่กูว่าไม่ใช่อ่ะจังหวะนี้คริสเตียโนโรนัลซูเห็นป้อมบนว่างเลยทำการย้ายเกมมาเล่นที่ป้อมบนจังหวะนี้คริสเตียโนโรนัลซูโดนจูด
จูด
สถานการณ์ในตอนนี้ทำเกมบุกไม่ขึ้นคริสเตียโนโรนัลซูไล่ตามลิเลียนาไปจังหวะนี้
นี่ไงไปแล้วบักบักบลู บลู สู
สู้ยันดาสวยงามสู
้ สู้
อิลูเมียค่ะ ฮะ
มึงมาไงเนี่ยคริสเตียโนโรนัลซูรู้สึกว่าเขากำลังมีความแค้นกับแวนเฮลซิงคู่ปรับเก่าเขาตอน
เห็นนะเห็นนะ
วิ่งมาเลย
นี้ได้จังหวะสู้ยันดาไปสู
สู้ สู้้
สู้
มึงไม่จำเป็นต้องทำเสียงกับเขาก็ได้นะลิส
ก็ลิสอยากทำอ่ะมันน่าสนุกดี
ตอนนี้คริสเตียโนโรนัลซูมาทำเกมที่เลนล่างเห็นคู่
กันบ้านก่อนเร็วกันบ้านก่อน
ได้
ปรับจังหวะฟิกเข้าไปสู้
สู สู้
สถานการณ์ตอนนี้เรียกได้ว่าดีมากเพราะทีมของคริสเตียโนโรนัลซูได้มาสามทางและทำการฟาร์ม creep อย่างสุขสบายเอาโดนจูดไปจังหวะนี้จู
จ ด จูดไปแล้วจูดจูดหอมหอมจูด
ด และหลังจากที่ได้ God Slayer ทีมของคริสเตียโนโรนัลซูเข้ามาทำเกมที่กลางทันทีจังหวะนี้คริสเตียโนโรนัลซูมองหาอาลีเกาเจอแล้วแวนเฮลซิงแวนเฮลซิงคริสเตียโนโรนัลซูทำไงคริสเตียโนโรนัลซูทำไง
กันไว้ก่อนกันไว้ มาไง กันก่อนโอ๊ย มาไงกัน กัน อย่านะเว้ย อย่าเข้ามานะเฮ้ยยัด
ชิกกระดักชิกกระดุยฟิกเข้าไปยัดยาโดยซู
ยัดสู
ซู้
จูดจูดโดนลุมจูดแจก
และก็เรียบร้อยเกมเกมนี้ไม่ผิดคาดไม่ผิดพักผิดผูเป็นชัยชนะของคริสเตียโนโรนัลซ
สู้
ู
สู้
กับข้าวครับกับข้าวกับข้าวครับดูบอลโลกมีกับข้าวมาขายครับ
มาไงวะน่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงกำลังจะบอกว่ารถกับข้าวไปขายที่บอลโลกด้วยเหรอ
ใช่เดี๋ยวนี้เขาโกอินเตอร์กันหมดแล้วเดี๋ยวรถลูกชิ้นแถวบ้านเนี่ยก็ขี่ไปขายที่บอลโลกกันหมดแล้วไม่รู้เหรอ
โอ้โหมึงขี่ไปกี่กิโลวะน่ะเดี๋ยวมึงจะข้ามน้ำยังไงก่อนเฮ้ย
โอ้ยมึงไม่รู้หรอกตรงข้างๆบอลโลกตั้งกับชายสี่ไปตั้งก่อนแล้วนั่นน่ะ
โอ้โหแบรนด์ไทยมันโกอินเตอร์ขนาดนั้นเลยวะนะ